ศพที่ไม่ถึงปลายทาง คืนหนึ่งรถไฟขบวนบรรทุกศพจากภาคเหนือกำลังมุ่งหน้าสู่กรุงเทพ เจ้าหน้าที่ประจำขบวนมีอยู่เพียง3คนกับโลงศพจำนวน 16 โลง แต่พอขบวนออกได้ไม่ถึงชั่วโมงเขากลับนับได้ 17 โลง เอ๊ะ มีของใครส่งเพิ่มหรือเปล่า หัวหน้าขบวนพึมพำแต่ก็คิดว่าคงจำผิด ทว่าตอนตี 2เสียงเคาะโลงดังก๊อกก๊อกจากท้ายตู้ ตอนแรกทุกคนคิดว่าแมวหลงมาแต่เสียงเคาะกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เปิดให้ฉันออกไป ฉันยังไม่ตาย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเผลอตะโกนกลับ พูดบ้าอะไรใครอยู่ในนั้น ทันใดนั้นฝาโลงศพค่อยๆขยับเอง มือสีซีดปากแหว่ง และร่างของหญิงคนหนึ่งโผล่ออกมา ดวงตาลืมโพลงไม่มีลูกตามีแต่โพรงดำลึก เธอกระซิบเสียงแหบ คนตายที่ถูกลืม ต้องหาทางกลับบ้านเอง รุ่งเช้าขบวนรถไฟมาถึงปลายทาง เจ้าหน้าที่หายไปหนึ่งคน เหลือเพียงโลงศพใบสุดท้าย ที่ข้างในมีร่างของชายสวมเครื่องแบบรถไฟ แต่ในบันทึกการขนศพกลับมีชื่อหญิงนิรนามอยู่แทน